ครับผมพี่ตั้ม
ครับพี่ตั้ม ที่วันนี้ผมมีตีกับทิเปตอะครับคือ
เป็นยังไงบ้าง
ผมไม่พร้อมแล้วครับแบบเยอะเกินแล้วครับ
เยอะเกินหมายความว่า
ทำไงได้บ้างครับคนไม่พร้อมครับเต็มไปหมดเลยครับ
แล้วเขาว่าไงบ้าง
ผมยังไม่ได้คุยกับทิเปตเลยครับแต่มาคุยกับพี่ก่อน
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาถ้าเขาคุยกันได้ไม่มีปัญหาเลย
พี่ตาครับ รับเงินค่าหัวครับพี่
ครับถ้าเราคุยกันได้ผมไม่มีปัญหาเลยอยู่ที่ฝ่ายตรงข้ามเลย
อืม ไม่ได้เซ็ตใหม่
ผมไม่มีเบอร์เขาเลยอะครับถ้าเอาจริงๆแล้ว
เดี๋ยวลองประกาศเรียกหรืออะไรไหมล่ะ
หนูเป็นเล่นมันกแป๊บนึงนะ
หนูมีค่ะ
โอเคค่ะ
หนูมีค่ะเดี๋ยวหนูโทรให้ค่ะ
น้องมีของเบอร์อะไร
จัด แมนนี่อยู่ไหมครับ
พี่แมนอยู่ไหมครับ
บอกมาสภาหน่อยแล้วของเขามีต้องมารับเงินด้วยนะ
อันนี้น่ายังครับ
ได้แล้วครับบอกแมนนี่มาด้วยนะบอกแมนนี่มาด้วยนะ
ฮัลโหลพี่ก๊อค่ะ
โอเคครับ
ฮัลโหลพี่ก๊อพี่ก๊อมาที่สภาหน่อยได้ไหมพี่ I am at สภาหนูอยู่สภา พูดแล้วไม่ดีเหรอ ได้ยินไหมคะ ฮะ
มีอะไรเปล่าเขาซ้อมเหรอเขาซ้อมกับใคร
ฮัลโหลพี่ ฮัลโหลคะพี่ก๊อตได้ยินไหม
เอ้ยเอ้ย
ได้ยินหรือยัง โอ้งั้นเดี๋ยวหนูโทรหาพี่เจลเดี๋ยวหนูโทรหาพี่เจลแทน
มีอะไรเปล่าซ้อมกับทีเด็ด
แป๊บนึงนะคะหนูให้เขามาแล้วครับเดี๋ยวเขากำลังมาครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงช่วงนี้คนหายากมันไม่ว่างพร้อมพร้อมพร้อมกันเลยเหรอ
มัน มันไปซ้อม2.0ด้วยอะครับหมายถึงว่าที่แข่งอะครับ
นึกออก
ใช่ครับแล้วก็ด้วยตอนนี้ผมเองมันค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยพร้อมสักเท่าไหร่ครับตามจริงก็
เอาฝากคนนึงเข้าไปช่วยดูรันระบบแก๊งเอาไหม
ใครครับพี่
อ้วน
พี่โอ้ยเอาเลยครับถ้าพี่อ้วนเอาเลยครับ
เอานะพี่อ้วนว่างอยู่เอานะ
อ้วนโอเวอร์
ก็ช่วงนี้มันก็เบื่อเบื่อพาแล้วเดี๋ยวทำกันไลน์
พูดจริงเหรอพี่
บอกว่าออกมาให้มันไปหาเล่นให้มันสนุกมั่งมันรับหลายอย่างแล้วอะอ้วนอะมันโดนเมื่อวานมันก็โดน
มันเขามาเล่นเขาโดนคนอื่นด่านะพี่
ว่า มันน่าจะดีกว่าที่มันมานั่งโดนอย่างนี้มั้งวะเมื่อวานก็มีปัญหากับพวกไอ้พวกยกล้ออะไรพวกนี้มั่งที่นู่นอ่ะ
โอ้โห
มาทวิตด่าสภากันฉ่ำเลยอ่ะ
เลือนจัง
คุยกับพี่ยกเขาเด็กก็เลยว่ามันก็เลยมันนี่มันก็เลยมาพักใจมั้ง เลยบอกว่าไปหาเล่นหาอะไรไปหาพาน้องพาอะไรเดินคอนเทนต์ในเมืองดีกว่า
ถ้ามาแก๊งผมเลยพี่
เฮ้ย อันนี้ใช่ไหมเอ่ยแมนนี่ไหม มันอาจจะเจอไหมอ่ะไอหนูอันนี้
มาก็พี่เขากำลังมาค่ะ
อ๋อโอเค thank you thank you
ให้พี่เขามาคุยกันเองครับ เชื่อคุณลุงต้าเท่จัง
เบเกอร์เบเกอร์
เอาไบเกอร์
ใช่
มาแล้วค่ะ
ครับผมว่าไง
ลงชื่อแข่งช้าสุดมันคือวันที่22แล้วก็
22 5 ทุ่ม 59
5 ทุ่ม 59ใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
โอเคครับ
ก็คือเกือบ
ผมสามารถส่งรายชื่อตัวหลักไปก่อนได้ไหมครับแล้ว
23 ส่งไปเลยส่งไปเลย
ตัว ส่งได้
อะไรนะ
ให้มาออกเลยไหมพี่
ได้ได้ ไม่อยู่แล้วเลย อยู่ต่อได้เปล่ารุ่น ไปเลย
ไม่มีใครเล่นเลยพี่ไอ้บัตรไอ้อะไรมันก็ไม่มา
ก็ได้ก็ได้
เดี๋ยวกลับมานะ
โกรธกันไหมเนี่ย
ไม่คุยด้วยแค่นั้นแหละ
เกียดตอบอะมีอะไรไหมกูเลยบอกว่านานแล้วทำไมมันต้องจี้ให้กูบอกชื่อบอกอะไรหรือไง ครับเป็น skin
พี่แดเนียลรอแป๊บหนึ่งนะคะเขามาถึงแล้ว
จำหน่ายเมื่อเดือนที่แล้ว
อีกคนนึงเหม่อครับ
แค่อยากรู้ชื่อ ไอ้นี่ไม่
ต้าผมพี่ต้า
ผม บอกนานแล้ว
ผมยังไม่ได้เปลี่ยน skin เลยพี่มันลีอ่ะ
ดีแล้ว
มันลีจังหวัด
เปลี่ยนไปไหน
ที่ผมเปลี่ยนอะ
นี่ก็หล่ออยู่แล้ว
ผมอยากเป็นไอ้ดำมาพี่
ไอ้ดำทำไมพี่อยากเป็นไอ้ดำล่ะ
อ่ะ ไม่ชอบตัวขาวแล้วอ่ะ
เรียบร้อยเรียบร้อยหวังเก็บตังค์มั่งนะมันไปจกปูนขอบปล้นหมดตัวเด้อ
ไม่เป็นไรพี่ผมไม่เคยทำงานมาเลยพี่
เอาเผื่อแบบใครผ่านไปผ่านมาอะไรเงี้ยไป สลบตรงนั้นอะไรเงี้ย
โอเคครับพี่ขอบคุณ
วางเก็บตู้หน่อยเนี่ยตั้มเดินตามเนี่ยตั้มรู้ตั้มหาวัดโปงแล้วเนี่ย
อ่ะ ตามมา
ไม่มีครับ
นะ
อะไรนะเพื่อน
การตกตรงนี้
นี่เรามายอมเลยเหรอ
ง้ออ่ะ
ใช่ครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวคุยกับเขา cancel เอาไม่ต้องยอมไม่ต้องอะไรหรอก เดี๋ยวลองคุยเขาดูก่อนนะเขาไม่แคนก็นะก็ต้องตามสภาพนะต้องยอมอะไรไป
ได้ครับ
มาที่พี่เลสครับผม
ครับพี่
เดี๋ยวเชิญนะครับเราไม่เชิญเลย
อ๋อพอดีว่าที่ทราบไว้แบบไม่พร้อมเลยครับตอนนี้
วันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือไม่พร้อมแล้วครับวันนี้
อ๋อ
ขอ cancel ไปก่อนได้ไหมครับ
ได้ครับได้เลยครับ
โอเคครับ
เอาตามที่เดมอนเฮดสะดวกเลย
เอาตามนั้นเลยนะถ้างั้นที่โอเคใช่ไหม
โอเคครับโอเค
โอเคครับโอเคแล้วสภาเดี๋ยว story นี้ยุติไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวสภา cancel ให้
ขอบคุณมากนะครับขอโทษด้วยจริงๆครับพอดี
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
ขอโทษด้วยครับ
ครับไม่เป็นไร
ขอโทษนะครับ
ไปได้เลยใช่ไหมครับพี่ตา
ร้อยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับพี่
พี่ต้าขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดมอนเฮด
ครับ
ผมครับแบบนี้ผมครับ
ขอบคุณครับ ออกเลยใช่บอ
ครับพี่
สภาครับเอาคนออกแกงหน่อยครับ ทำไมเขาไม่มา สภาครับเอาคนออกแกงหน่อยครับ
ได้ค่ะ คนไหนออกครับ
จากลาว
คนไหนออก
นี่ครับ
มาจากลาวพี่
คนเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปสภาขออนุญาตยึดเลดชิปกับวอกันนะ
เต๋า
ครับพี่
เออ ไม่ได้โยกไปเลยจะได้ไม่ต้องเดินยึดไปแล้วใช่ปะ ตีใหม่เหรอ
ยึดอะไรเขา เอาไปแล้วพี่
เรียบร้อยครับเอาออกได้เลย
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
รอไหมพี่ตาม
ครับ
ขอบคุณครับพี่
ครับ
สู้ๆนะพี่
<laughs> โอเค
ทำไมขำแบบนั้นอ่ะ
เดี๋ยวได้ไปแล้วนะเดี๋ยวพี่ให้กระชา
ก็ไม่อยู่สู้ด้วยกันไง เดี๋ยวพวกเจอก็ออกอีกประมาณ3-4 คน แล้วก็ใครอีกว่า ไม่รู้อ่ะ เซ็ง ไม่รู้จะทำอะไรมาเนี่ยขี้เกียจเอาเรื่องแก๊งมาใส่หัวมากเลยตอนนี้ปวดหัว เออเรื่องแข่งก็ไม่เคลียร์เรื่องแก๊งก็ไม่เคลียร์สักทีแต่ว่า เมื่อกี้ที่คุยกันมาไว้ก็ คิดว่าจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเอาคนที่เล่นในเมืองมาก่อนแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปเปิด test อีกครับ จริงๆคนที่ทัก story ผมมาหรืออะไรเงี้ยผมก็ตอบไปหมดแล้วนะวันนี้ผมก็ ทักไปในเฟซหมดแล้วแล้วก็เนี่ยก็มา test เยอะอยู่นะเป็น10อะเออเนี่ยมา เนี่ย มา test เป็น10อยู่อะเป็น10เกือบ20คนอะแต่ว่าก็ยังไม่ผ่าน ยังไม่มีอาวุธอย่างเงี้ยเออน่าเสียดาย ทักไปนานแล้วครับไม่เห็นตอบพ่อมึงอะครับ มึงดูข้อความในมือถือบ้างไอ้เหี้ย ไปถอดชุดแก๊งดีกว่ากู ไม่อยากใส่อะไรเหี้ยเซ็ง เออ
ได้ไหมวะ